สวัสดีครับ โครงงานเก้าอี้ปรับขาได้จะทำโดย 1. นายดุริยพงษ์พันธ์เลขที่ 14 2. นายนัฐพล สว่างภักดิ์เลขที่ 16 3. นายยศกรพงษ์บ้านไร่เลขที่ 17 และ 4. นายรัชตะเมืองเปรมเลขที่ 32 ที่มาและจุดประสงค์ของโครงงานคือ อยากทำเก้าอี้ที่สามารถถอดประกอบปรับเปลี่ยนความสูงของเก้าอี้ และองค์ประกอบของเก้าอี้ได้ นั่นคือที่มาของการจัดทำโครงงานนี้ ความสำคัญของโครงงานการทำเก้าอี้ปรับขาได้ เก้าอี้ปรับขาได้สามารถถอดประกอบชิ้นส่วนและองค์ประกอบของเก้าอี้ได้ ซึ่งสามารถทำให้หาพื้นที่จัดเก็บเก้าอี้ได้ง่าย และสามารถออกแบบหรือสร้างส่วนประกอบของเก้าอี้ตามแบบที่ต้องการได้ และเก้าอี้ยังมีความแข็งแรงอีกด้วย
สรุปผลการทดลอง เก้าอี้ปรับขาได้นั้น ยังเสร็จสมบูรณ์ไม่ดีพอ ในขณะนี้ยังทำได้แค่ถอดประกอบ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วสามารถทำให้ปรับขาได้ปรับชิ้นส่วนได้ แต่งบประมาณไม่พอ เลยทำได้แค่ถอดประกอบไปก่อน ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงที่มารับชมการรายงานครั้งนี้ ขอบคุณครับ